ป้ายยามาอีกแล้วครับ หมดไฟต้องใช้สิ่งนี้ เขาบอกมาก็ลองโทรไปหาเขาดูนะครับ ตอนนี้โทรแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่คุณตั้มเปียโนใช่ไหมครับผม
ครับ
แม่เสียงมาเสียงเบสมาเลยครับผมแม่ เจอคุณตั้มทีไรเสียงเบสทุกทีเลย
ครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่ง ออกตัวกันไว้ก่อนดีกว่านะคุณตั้มเนาะ
ครับ
เจ้าตัวนี้จริงๆมีเพื่อนๆพวกเราแนะนำกันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันใช้ดีจึงบอกต่อใช่ไหมครับผม
ครับ
ใครใช้อยู่แล้วข้ามได้เลยเนาะเราจะมาแนะนำ กับหัวข้อหมดไฟต้องใช้สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรครับผม
ออยเส้น นะครับผม
อ๋อออยเส้นออยเส้นมันเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ครับ
เป็น เวลามัน อ๋อเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ
ไม่ใช่แล้ว จริงๆตัวเนี้ยเพื่อนๆครับมันออกเสียงอะบางคนออกเสียงออเส้นออเส้นคือจริงๆแบรนด์เนี้ยถ้าพูดถึงแบรนด์นี้จริงๆของเขาชื่อว่า e-loop ใช่ไหมครับผม
อืมใช่
ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ที่มีการ rename มาเป็นตัวนี้ครับที่มีการ
ครับ
rebrand ทำให้แบรนด์รู้สึกว่าแข็งแกร่งไปสู่ระดับโลกแบบจริงจังเลย ตัวนี้เป็น
ครับครับ
power bank ใช่ไหมครับผม
ครับผม
ชื่อรุ่นอะไรครับตัวนี้
EW55 ครับ
อ๋อ EW55 ซึ่งคุณตั้มไปสอยมาใช้อยู่ในมือแล้วเลยแบบใช้ดีเลยอยากบอกต่อเพราะว่าเพื่อนจริงๆตอนนี้ ต้องบอกว่าเพื่อนๆใช้กันเยอะเลยแต่ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อ power bank อะไรเนี่ยการันตีคุณตั้มเป็นอีกหนึ่งคนที่ซื้อมาใช้งานในราคา
ครับ
12,000 บาทใช่ไหมครับผม
อืม
เท่าไหร่
หน้าช็อปมันเขียนอยู่ประมาณ1,290หรือ1,300นี่แหละ
แต่เดี๋ยวค่อยมาบอกราคานะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณตั้มจะมีการแปะลิงก์ให้เราด้วยใช่ไหมครับผม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวแปะให้ผมด้วยนะผมจะได้มาแปะต่อนะครับ ตัวนี้
ครับผม
เหมาะสำหรับใครผมว่าเหมาะสำหรับคนใช้ iPhone นะใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
เพราะว่าปกติ power bank ทั่วไปที่เราใช้งานกันอยู่อะครับตัวนี้
ครับ
กำลังไฟกี่วัตต์ครับผม
20,000 มิลลิแอมป์
ความจุของ power bank ตัวนี้โอ้โหก็ต้องตัวใหญ่โตประมาณนึงเลยสิอย่างนี้ครับ
โอ้ยเบาหวิวเลยครับ
เบาหวิวเลยโอ้โห 20,000 มิลลิแอมป์เนี่ยนะครับผม
ครับ ครับ
มีช่องชาร์จเข้าช่องชาร์จออกกี่พอร์ตอะไรยังไงบ้างครับ
มีสามบอร์ดครับ
มี3พอร์ตนะครับผมก็มี AirPort Link ไม่ใช่แล้ว
ครับ มี Airport Link มีสุวรรณภูมิมีดอนเมือง
<laughs> มีพอร์ตอะไรบ้างครับผม
A
Type A
Type A
Type A ก็คือสาย
สอง
หัวชาร์จทั่วไปเสียบกับคอมได้อย่างเงี้ยนะครับผม
ใช่ครับ อยู่ระหว่างซ้ายกับขวา
อ๋ออันเดียวหรือ2 อันครับ
ส่วน ครับสองอันครับ Type A สองอัน
อ๋อ
Type C อันเดียว
Type A 2อันโอ้โหมีต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับคุณตั้มอยู่ในสถานที่ที่อาจจะมีเสียงรบกวนได้เพราะว่าอยู่นอกสถานที่อยู่ใช่ไหมครับผม
ครับ อ๋ออยู่ข้างใน
แล้วก็มี USB-C 1 เท่ากับว่าตัวเนี้ย
ครับ ครับ
USB-C เป็นทั้ง in ทั้ง out แน่เลยใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผมเป็น PD ครับ
อ๋อก็คือชาร์จเข้าก็เสียบช่องนี้ชาร์จเข้าหมายถึงประจุไฟเข้า
ออก
power bank แล้วก็ชาร์จออกไปก็เสียบช่องนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ช่องเดียวกัน
แล้ว A 2ช่อง ก็เอาไว้ชาร์จออกใช่ไหมครับผม
ครับ A สองช่องชัดออก
และกำลังไฟเนี่ยครับที่บอก PD มันสูงสุดกี่วัตต์ครับตัวนี้
20 วัตต์
โอ้20 วัตต์เหรอตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่น
ใช้เข้าได้นะ20 วัตต์
แล้วชาร์จออกเงี้ยไปเสียบชาร์จได้20-30 วัตต์ได้ถึงกี่วัตต์เนี่ยเวลาเสียบกับ iPhone มันชาร์จเร็วไหม
ชาร์จเร็วชาร์จเร็ว ถ้าสายต้องเป็นสาย Lightning กับ C เนี่ยชาร์จเร็วชาร์จเร็ว
อ๋อ C to Lightning อะนะ
ครับ
แล้ว
ครับ
ตรงนี้ครับ ข้อพิเศษของเขาคืออะไรครับตัวนี้ Olsen eLoop EW55
อ่าสำห รับ iPhone ที่มี wireless charging นะฮะ เอามาวางแปะได้เลย
ตัว
ฮะ
คือ MagSafe เหรอครับผม
ครับผม
อ๋อก็คือมีวงแหวน MagSafe ก็เอ้ย iPhone 12 13 14 มีหมดนะ
ครับ
แล้ว SE 3มีไหมมีมั้งเนอะใช่ไหม
ไม่ มีวงแหวนนะของ SE 3ไม่มีวงแหวน
เอาไม่มีเหรอ
ครับผม
คือถ้าเป็น 10
แต่วางลงไปได้
วางลงไป
มันก็ขึ้น charging
โอ้ก็คือเป็น
ครับ
wireless charging ด้วย
ครับผม
เดี๋ยววันไหนคุณตั้มมาสมาคมลองเอามาแปะที่หลังเครื่องผมหน่อยเพราะว่าถ้า iPhone ที่มี wireless charging เนี่ยตัว MagSafe เนี่ยรู้สึกมันจะแปะปึ๊กแล้วก็ติดบนหลังเคสลงไปเลยแล้วเราก็ใช้งานต่อใช้ได้เลยใช่ไหมครับอย่างนี้
อ่า ครับแต่ก็ต้องแบกเจ้า E55 ไปด้วย
เพราะ
อืม
มันก็เพิ่มความหนาไปอีกหนากว่า iPhone ไหมถามหน่อย
หนาหนาหนา
โอ้หนาอยู่เพราะว่าตัวนี้ขนาด 20,000 มิลลิแอมนะครับจริงๆใครที่ผมเคยเจอเพื่อนๆที่ใช้ตัว
หนาอยู่
EW54 EW52 เนี่ยก็จะไซส์เล็กลงเป็นขนาด 10,000 มิลลิแอม
เนี่ยหมื่น
แล้วมีแบบตัว
ครับ
4,000 ด้วยนะไม่แน่ใจ E5 EW50 หรือเปล่านะครับผม หรือว่าตัวที่
อืม
ตัวเลขเนี่ยเพื่อนๆลองไปสังเกตกันดูแต่ถ้า 4,000 มิลลิแอมเนี่ยครั้งเดียวเนี่ย iPhone ชาร์จ iPhone ก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว คือรุ่นนี้ เนี่ย20,000มิลลิแอมป์แล้วมี MagSafe เนี่ย
ครับ
คือเขากล้าเคลมเลยว่าเป็น MagSafe ที่ใหญ่ที่สุดแหละ power bank ที่มี MagSafe ใหญ่ที่สุดแหละ
ต้องบอกกับเพื่อนๆว่าMagSafe
อย่า
เนี่ยคืออะไรคือ เวลาที่ power bank ที่มี MagSafe เนี่ยคุณสามารถที่จะแปะไปกับ iPhone ที่มี ตัวฮาร์ดแวร์ที่รองรับ MagSafe นะครับแปะไว้ที่หลังเคสเนี่ยแล้ว power bank ก็ติดอยู่ที่หลังเคสเลยเหมือนกับที่หลายคนได้ยินว่าเคสปูดอย่างนั้นนะครับผม
ครับ Android ก็รองรับนะฮะ
แต่ต้องเป็นแต่ Android มันจะปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้นะครับคือหมายความว่ามันไม่เป็นแม่เหล็กติดเลยต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เสริมที่เป็นวงแหวนมาติดหลังเคสเพิ่มได้อันนี้มีจำหน่ายนะครับผม
พวก ใช่ ใช่อย่างตระกูล S ของ Samsung เนี่ยตระกูล S เนี่ยเขารองรับ Wireless Charging
เท่ากับว่าอุปกรณ์อะไรอย่างเช่น
แต่ผมย่อ
Android ที่รองรับ Wireless Charging หูฟังที่รองรับ Wireless Charging ก็เอามาวางไว้ที่บนpower
ครับผม ครับ
bank EW55 ตัวนี้ก็ชาร์จได้เลยใช่ไหมครับผม
ครับ
แต่ว่าถ้ามันจะพิเศษมากขึ้นถ้าคุณมี MagSafe ใช่ไหมครับที่จะแปะแล้วมันติดตึกได้เลย
ครับ
รีวิวให้ดีครับคุณตั้ม
ผม
แล้ว
มันก็ต้องมีราคาฮะ
1,200โอ้โห ซื้อ power bank ที่ 1,200 แต่ถ้าเราไปซื้อพวกยี่ห้อของ Apple เองเนี่ยแพงมากเลยนะ พวกเคสปูดอ่ะ
ก็ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ฮะ
แต่ตัวเนี้ย
แต่น้ำหนักเอาเรื่อง
ตัวนี้ ราคาที่คุณตั้มบอกมาหน้ากล่องคือ 1,290 โดยส่วนใหญ่ ใน Lazada Shopee มันขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เก็บคูปองเก็บแล้วเก็บอีกวันนั้นผมได้10 เดือน 10ด้วยก็เลยกลายเป็น880 บาทครับ
โอ้ บอกกับเพื่อนๆว่าราคานะครับมันจะเหวี่ยงตามการเก็บคูปองของท่านโดยส่วนใหญ่ก็ 1,000 บวกลบใช่ไหมครับคุณตั้ม
ครับ
ถ้าคุณเก็บได้เยอะมันก็ลบเยอะวันนั้นคุณตั้มได้880บาท
ครับ
โอ้โห ใครครับที่เหมาะกับการใช้ power bank แบบนี้
บอกแล้วว่าคนใช้ iPhone และคนใช้ Android ที่มี Wireless Charging แล้วก็ ไม่อยากที่จะ พก power bank โตๆ เล็กๆเอาตัวเล็กๆไปนี่
คืออันเนี้ยใครที่ wireless charging ได้คือเท่ากับคุณไม่ต้องมีสายที่เราต้องพกพาใช่ไหมคุณตั้ม
ใช่ครับ
ก็มาถึง
ไม่อยากถือสายเอานี้ไป
วาง power bank ไว้บนไม่ใช่วางมือถือไว้บน power bank ปุ๊บ
ลอง
ต้องกดปุ่มทีนึงไหม
ครับ ไม่ต้องกดครับมันตึกเลย
มันปล่อยกระแสไฟเลย
ใช่เสียปุ๊บดังวงเลยครับ
ไหนมีตอนนี้ติดอยู่กับตัวไหม มัน
ตอนนี้เหรอ
จะส่งเสียงออกมาให้เราได้ไหมเวลาวาง iPhone ลงไป
ได้ แป๊บ
ตัวมันเนี่ยถ้าเทียบกับฝ่ามือคุณโอ้โหฝ่ามือคุณตั้มใหญ่ซะด้วยสิมันเล็กกว่าฝ่ามือไหม
ใหญ่
ฮะ หนาก็ iPhone อยู่นะคุณตั้มบอก
ไม่นะ ใช่ก็ iPhone อยู่นะหนาก็หนา
เพราะตัวนี้ 20,000 แอมป์ยังไงก็หนาอยู่แล้วแหละ
ใช่
แต่ถ้าอยากได้บางลงไปก็
แต่ถ้า
10,000 แอมป์เนาะซึ่งก็
ใช่
ราคาก็จะถูกลงไปเหลือประมาณ600-700
อัน
บาทเนี่ย700-800 บาทนะ
เนี่ยอันเล็กเนี่ยอารมณ์เหมือน
สบู่ก้อนหนึ่งได้ไหม
ใช่แต่เป็นสบู่เหมือน
สบู
นก่แก้ว
ลักสบู่นกแก้วก้อนใหญ่ๆ
ลัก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 ใหญ่ลักเป็นลักใหญ่อ่ะ
ลักใหญ่ใส่กล่องอะเนาะ
ครับ นี่เนี่ยรูปร่างนี่เลย
ตอนโอ้ วัสดุเป็นพลาสติกใช่ไหมครับผม
ครับ
โอเส้นบายอีลูปนะครับอันตอนนี้เราเอา
นี่ ครับโอเส้น
iPhone วางไหมครับ
นี่ครับ เอาครับไอโฟนวางไว้ครับแป๊บนึงนะฮะ
ลองวางดู ได้ครับ
แต่ผมต้องถอดเคส
อ๋อ แสดงว่าใส่เคสหนาคือถ้าเป็นเคสหนาๆนะครับบางเคสเนี่ย
ครับนะ ไม่หนาเท่าไหร่
จะไม่รองรับนะครับ
เดี๋ยวฮะ
ลองล็อกแล้ววางปุ๊บ
ลอง นะฮะ ดูนะฮะ
ตอนนี้โอ้ได้เสียงดังตึ้งละชาร์จแล้วใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับชาร์จแล้วครับ
วางใช้เวลานานไหมก่อนมันจะขึ้นชาร์จเนี่ยครับกี่วิครับอย่างนี้
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
แล้วยกขึ้นก็หยุดชาร์จยกขึ้นก็หยุดชาร์จเลย
เดี๋ยวลองต่อ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยแต่ถ้าลองเอาไปวางใหม่
อ๋อชาร์จแล้ว
อืม
ก็ค่อนข้างรวดเร็วนะ
ใช่ครับนี่
ถ้าเป็น
ใช่ครับ
iPhone ที่มี MagSafe นี่นะมันคงจะติดตึกลงไปเลยนะ โอ้โห เนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามามีไลน์เข้ามานะครับผมอ่ะ
อ๋อ ช่างมันครับไม่เป็นไรครับ
โอเคครับคุณตั้มอันนี้เราก็ออกตัวไว้แล้วนะครับว่าจริงๆตัวเนี้ยเพื่อนๆหลายคนเล่นกันแต่ว่าที่เรามาป้ายยาก็เพราะว่าเพื่อนๆบางส่วนยังไม่ได้เล่นกันนะครับเพื่อที่จะมีการชี้เป้าบอกกับเพื่อนๆว่า
อืม ฮะ ครับ
นี่ก็เป็น power bank อีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจ ตัวไม่ตัวแบบ
ฮะ
ตัวกับราคาเนี่ย มันดีงาม ราคาไม่ถึงพันคุณได้ 20,000 แอมป์แต่ถ้าราคาไม่ถึง 700-800 เนี่ยคุณได้ 10,000 แอมป์บางคนถ้าใช้คูปองอย่างที่คุณตั้มบอกนะคุณตั้ม 20,000 แอมป์เนี่ยคุณตั้มได้มา880บางคนอาจจะได้ 10,000 แอมป์ในราคา600กว่าก็ ในส่วนของต้นเดือนตุลาก็มีพี่คนหนึ่งซื้อ
ก็พอดี
EW54 ครับคุณตั้ม
ครับ
ให้ผมเป็นคนค้นหาแล้วก็ซื้อให้ได้ รู้สึกจะซื้อ E55 EW55 เหมือนกันเพราะเขาเอา 20,000 แอมป์ก็ได้ในราคาประมาณ900กว่าบาทเพราะตอนนั้นยังไม่มีคูปองนะครับผม
อืม ครับ
แต่ถ้าใครอยากได้ตัวเล็กลงก็ EW54 52 กันได้นะ ก็ลองไปดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งคุณตั้มอย่าลืมส่งลิงก์ให้ผมนะ
ส่งแล้วครับวันนี้ลิงก์ที่จะส่งให้เนี่ยอันนี้เป็น official เลยครับ
อ๋อของ Ozen by eLoop เลยโดยตรงนะครับผม
ของอีลู ของร้านอีลูเลยครับ
อ่า โอเคครับผมก็คุณตั้มครับ แนะนำส่งท้ายกับเพื่อนๆนิดนึงครับในการเลือก
ครับ
ซื้อเทคโนโลยีในยุคที่ ข้าวยาก แต่หมากเนี่ยไม่รู้ไม่เคยเช็คราคาหมากเลยว่าแพงหรือเปล่า นะเชิญครับ
อ๋อหมากก็เขาขายอยู่ประมาณ20 บาทแล้วครับ
คุณตั้มจะกินหมากอยู่แล้วเอ้า แนะนำกันเลยครับในการเลือกซื้อเทคโนโลยีกันเลย
เอ้า ครับก็ อะไรที่คิดว่าเหมาะกับเราก็ สอยเอามาเลยก็สอยมาเก็บเลยครับ
นี่ไม่ห้ามนี่ไม่ห้ามกันเลยเหรอเนี่ย
มาใช้ ไม่ห้ามครับเพราะว่า
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็มาอีกนะฮะเดี๋ยวก็มี11 เดือน 11เดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไร item ใหม่ๆอ้าวซื้อมาอีกแล้ว
อ๋อ
นะครับไม่ต้องห้ามครับ
แม่ ผมนี่ยังไม่ทันได้ซื้อเลยนะฟิล
คือถ้า
CC Nano ก็ยังไม่ซื้อ eLoop เนี่ยเห็นเพื่อนๆแนะนำกันตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็ยังไม่ซื้อจนคุณตั้มซื้อก่อนผมแล้วเนี่ย
เอาง่ายๆว่ามันมีpower bank 25,000 มิลลิแอมเนี่ยแล้วก็ ของ ZMI QB 827เนี่ย826เนี่ยผมก็ยัง ไม่กล้าถอยครับเพราะแพงมาก
เออ
มันชาร์จได้ทีประมาณ65 วัตต์หรือ100 วัตต์อะไรก็ว่าไปถ้าชาร์จกับนี่นะโอ้โห
อ่าอ่า ใช่มีตัวหนึ่งอ่ะเขาบอก200 วัตต์เนี่ยมีใครซื้อตัวชาร์จ200 วัตต์อย่าลืมนะมา
นี่แหละตัวนี่แหละนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละครับผมเล็งๆอยู่แล้วว่า
ป้ายยากับผม รู้สึกมัน รู้สึกมัน2,990ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เออผม
เดี๋ยวรอคูปองก่อน
ไปดูรีวิวมาเพื่อนๆผมจำได้ว่ามันเป็น
เอาอีกครับ
power bank ที่ชาร์จโน้ตบุ๊กได้อ่ะ
ใช่ครับแต่ไม่มี MagSafe ไม่มี
200 วัตต์
MagSafe นะ
ไม่มีมันเอาไว้ชาร์จโน้ตบุ๊กเลยตัวนี้
ไม่มี ครับนี่แหละแล้วก็มันมี C2 A2 นี่แหละครับ
อ่า
อาจจะเป็นรุ่นต่อไปผมถอยอีกแล้วนะครับ
อืมแล้วตัวเก่าๆจะทำไงล่ะเนี่ยก็ตัวนี้วันที่มาสมาคมอย่าลืมมาขายต่อผม300นะครับผมยินดีรับครับผม
ก็ ตัวเก่าแบบเริ่มบวมแล้วครับอันนี้คือเอามาทดแทนตัวเก่า
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา EW55 ตัวนี้เออ เพื่อนๆครับใครสนใจก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปของ YouTube Channel 1414 Plus และหมอคอม 1414 สำหรับใครที่ ไม่สามารถเข้าไปดูได้แล้วสนใจจริงนะครับผมก็ลองค้นหาคำว่า eLoop แล้วก็ EW55 สำหรับ 20,000 แอมป์และ EW54 รู้สึกจะ 10,000 แอมป์เนาะมันมี 54 52แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้
10,000 แอมป์
EW55 ที่ร้านที่คุณตั้มแนะนำมาป้ายยาเราวันนี้ก็ สอบถามมาที่ผมเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้ที่Messenger หรือ LINE ของท่านหรือเจอคุณตั้มตั้มคูก็บอกขอลิงก์หน่อยก็ได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับ
โอเคครับคุณตั้มครับในสถานการณ์อย่างนี้ แหมอวยพรให้กับเพื่อนๆสักนิดหนึ่งครับ11เดือน11ใกล้เข้ามาแล้วขอให้เขาได้รับคูปองยังไงครับผม
ก็11เดือน11เนี่ย อาจจะต้องเฝ้าตอน11โมงด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคูปองจากคูวมันนี่บ้างจากนู่นนี่นั่นมาเก็บกันให้กระหน่ำเลยครับ นะฮะแต่จะได้ขอได้ราคาเท่าไหร่ก็ตามนั้นแหละครับ
ครับผมแหม
นะฮะครับ
ป้ายยาจากทาง1414ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณตั้มคูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับครับผม
ใครมีอุปกรณ์ดีๆซอฟต์แวร์ดีๆแอปพลิเคชันน่าสนใจอย่าลืมนะครับติดต่อผ่านรายการป้ายยาจากทาง1414 Plus กันได้วันนี้ผมสีโชคนายหมอคอม1414 Plus และคุณ ตั้มนะครับคุณตั้มคูหรือคุณตั้มชลิตต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
ครับผม